วันอาทิตย์เนาะพิมพ์เข้ามาหาแม่เนาะขอคนวันอาทิตย์เนาะ คนวันอาทิตย์เนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบ จนฮอดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดเด้อทุกคนเด้อ คนวันอาทิตย์เพิ่นบอกว่าได้ King of Wands เนาะราชาไม้เพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้คนวันอาทิตย์เนาะมีความอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญเด้อเพิ่นว่าคิดเงินได้เงินคิดคำได้คำคิดเวียกได้เวียกเนาะเพิ่นว่าความฮักก็เช่นเดียวกันเนาะความฮักก็มีความอุดมสมบูรณ์เอาใจใส่ฮักเบิ่งแยงช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีเนาะในช่วงเวลานี้ น้ำหนักขึ้นเด้อเพิ่นว่า คนวันอาทิตย์เนาะถือว่าอ่ามีจิตใจที่เข้มแข็งมีความฮักที่ทรงทรงพลังเนาะเพิ่นบอกว่าด้านเนื้อที่ด้านหน้าที่ครอบครัวเนาะในช่วงเวลานี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะไพ่ใบที่สองเนาะเพิ่นบอกว่าได้ราชินีเหรียญนะราชินีเหรียญเพิ่นว่าในช่วงเวลานี้การเงินเนาะเพิ่นบอกว่าเอ่อมีความ เข้มแข็งเนาะมีโชคมีลาภและก็คนวันอาทิตย์นี่อ่าอยากเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตส่วนตัวเนาะอยากมีสมาธิอยู่กับธรรมชาติให้หลายขึ้นเนาะถ้าคนวันอาทิตย์นี่จะมีการขาดสติเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนอยู่อยู่กับธรรมชาติหลายๆแล้วก็ธรรมชาตินี่จะช่วยบำบัดคนวันอาทิตย์ได้เด้อเพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้คนวันอาทิตย์มักจะใช้ชีวิตแบบโสดๆแบบโดดเดี่ยวเนาะบ่อยากรับรู้บ่อยากอ่าฟังเรื่องอิหยังขอใช้ชีวิตให้มีความสุขในช่วงวันที่สามสิบหาวันที่ห้าเนาะมีผลต่อไปเนาะไพ่สรุปของคนวันอาทิตย์บอกว่าได้สี่เหรียญเนาะเพิ่นบอกว่าเออถึงจะมีความสุขแต่ข้อยก็ใช้แนวคิดเด้อเพิ่นว่าข้อยใช้แนวคิดข้อยคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าเพื่ออยากให้ชีวิตข้อยนี่มีความสมบูรณ์แบบและก็ครอบครัวปะคุ้มซุ่มเย็นเนาะเฉพาะคนโสดเด้อเพิ่นบอกว่าคนโสดนี่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะเพิ่นว่าเอออ่า เลิศสวยเนาะเพิ่นบอกว่าเลิศสวยเลือกได้เนาะเฉพาะคนโสดเนาะแต่ว่าเฉพาะคนที่ว่ามีอ่าคนฮักเนาะจะเอาใจใส่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะจะสร้างความฮักให้มีพลังเนาะสร้างความฮักให้หวานเนาะเป็นตาน่าอิจฉาเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะอ่ะไพ่สรุปยี่สิบสี่บอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะได้ไพ่ The World เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งหวังไว้จะเป็นไปด้วยตามที่คาดหวังเด้อเพิ่นบอกว่า The World มาบอกว่าความหวังความตั้งใจเนาะความเสริมสร้างการพัฒนาเนาะจะมีความสมบูรณ์แบบเนาะเฉพาะคนวันอาทิตย์ก็ยินดีนำเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะเพิ่นบอกว่าไพ่สรุปแล้วเนาะคือดีทุกอย่างเด้อทุกคนเด้อไผเกิดวันอาทิตย์ฟังไว้เด้อ คนวันอาทิตย์ฟังแม่ไว้เด้อนี่เด้อไพ่ The World เนาะเป็นไพ่สรุปถือว่าอ่าดีทุกอย่างดีทุกอันเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าความหวังครั้งใหม่เนาะ The World หมายถึงว่าไฟไพ่นางฟ้าเนาะนางฟ้ามาช่วยเหลือ เกื้อกูล หรือว่าอีกแปลอีก อ่าคำหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่าการงานหน้าที่การเงินการงานการค้าการขายธุรกิจทุกอย่างจะมีความสำเร็จดีเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอาทิตย์ในช่วงเวลาวันที่ สามสิบ จนฮอดวันที่ห้านี้จะเป็นคนที่ว่าอ่ามีความสนุกสหสนุกสนานเนาะจิตใจเพลิดเพลินดีเนาะบ่คิดหยังหลายเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปตามอารมณ์ปล่อยไปตามอากาศเนาะอ่ะขอบมกขอบใจเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์เด้อ